รถถังของทางฝั่งฝรั่งเศส ได้บุกโจมตีเยอรมนี ด้วยการพุ่งชน ด้วยความชะลอตัวทำให้เยอรมัน ตีสามารถกราดยิงรถถังได้เฮ้ยรถถัง แต่รถถังก็ไม่สะเทือนแต่คนยิงตาย เครื่องยังทำงานอยู่ สตาร์ทเครื่องได้เลย เหล็กมันไม่ได้หนาหรอกว่าตื้อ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  อย่าตาย ผมว่าเราไม่น่ารอดหรอกเพื่อนเราตายหาหมดเลย ยิงยิงยิง